นี่ลูกผมไง
เออลูกใหญ่ <laughs>
ตัวนี้นะตัวผมมา
สวัสดีครับกล่าวสวัสดีจารย์เซียนนกเขาใหญ่ทุกท่านทุกผู้ทุกคนนะครับผม กลับมาพบกันอีกแล้วครับผมกับนกเขาใหญ่เดอะมูฟวี่นะครับผม เมื่อนี้เดินทางไป แปดริ้วครับนี่สิไปรับ นกเขาค่ายครับผมเป็นนกสายมงคลนะครับผมเดี๋ยวไปรุ่นเมื่อกันว่าสิแม่นนกอีหยังนี่มื้อนี้มากับ อาจารย์โนนะครับผมนี่ทีมงานอาจารย์โนเดอะมูฟวี่สวัสดีครับอาจารย์โนครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
มื้อนี้ไปใช้มื้อนี้
สารคามครับ
พ่อแม่สนามใช่
โมเมน
ไปใกล้ๆก่อน
สนามไส้เขียด
ครับผมไปยังเป้าหมายมื้อนี้กาว่า
ไปหารถมงไปหานกมงคลครับ
นี่นกมงคลนะครับผม เราจะไปหาลุงสมจิตนะครับผม อยู่พนม สารคามสายเดียวกันนะครับ ที่เบียวนกน้ำเราว่านก ดีๆมีอย่างนี้เดี๋ยวไปติดตามมั้งครับว่าสิเอานกอย่างมาแน่นะครับเพราะว่าช่วงนี้ว่าได้ออกตัวนกช่วงโควิดกะคลิปก็บ่ค่อยได้เห็นนะครับเด้อก็ ขอโทษขออภัยพี่น้องหลายๆที่ถามคลิปเจ้าภาพลืมกันนะครับผมเพราะว่าอยู่ในกรุงเทพโควิดมันหนักโพดไม่ได้ไปใส่
ฝากติดตามกันคือเขานะครับเดี๋ยว
ครับผมก็ฝากติดตามครับผม
สิเฮ็ดคงเฮ็ดคลิปสวยๆงามๆให้เบิ่งครับ
ครับผมที่ไปที่เอา เฮ็ดแผนเป็นรูปแบบเรียกว่านี่เต็มรูปแบบเรียกว่านี่ครับผมเดี๋ยวที่มอบหมายให้นี่นะครับอาจารย์โน้ยนะเป็นคนดูแล นะครับอาจารย์โน้เรามีพื้นที่เราค่อยไปอัปเดตหม่องเนาะอาจารย์โน้เนาะ
ครับผม
ว่าเสี่ยวนกไปไว้จังไร เดี๋ยวเบิ้งหม่องก็ครับโอ้บรรยากาศเลยครับเรือทงไฮทงนาทางแปดเดียวเบิ้น นี่ครับตอนเช้าๆครับผม7 โมงกว่าครับผมบรรยากาศเมื่อคืนนี่ฝนตกอยู่ครับหมอกเมือกยังอยู่อยู่ครับผมเดี๋ยวรอติดตามมั้งครับถ้าใกล้ฮอดแล้วจิ เข้าไปหาลุงจะขาวนะครับเนาะ เบิ้งนก นะครับผม โอเคครับผม อันนี้นกคัดพิเศษมันว่าเนี่ย เสียงแจ๋วๆใช่ไหมข้างบนเนี่ยโอ้
ไม่แจ๋วหรอกเห็นมัน
นกอยู่ข้างบนก็มีครับ
เห็นเปรียวๆก็เลยเอาหนีมานั่นไงอ่ะไอ้ผ้ายาวกลางๆนี่ไงทำ
นี่เหรอสามกุก
นี่
ผ้ายาวๆเนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละนั่นแหละเนี่ยตัวนี้แหละ
ขึ้นไปดูไม่ได้ใช่ไหมนี่
ได้ไปดูจะดูมาดูได้ตรงไหนก็ได้อะขายหมดนะ บอกทำไมอ่ะขายทั้งนั้น
ไป ขึ้นไปดูนะโอ้สุ่มนก สุ่มไก่มีทุกอย่างเลยตา
นี่แหละ
โอ้นี่เด้
ไปนั่นนะคืออะไร
โอ้ดิ้นคือเก่าเนาะ
คนเดียวสองตายายเนาะ
ครับ
นั่นแหละสามกุก
นี่ตัวนี้สามกุกใช่ไหมครับเนี่ย มันกลัวเนาะมันตกใจเนาะ
มันงั้นนะมันผิดหน้าเจ้าของก็เป็นไปงั้น
ใช่ครับถ้าเป็นธรรมดามันเจอลุงก็ไม่ดิ้นเลยเนาะ
มันเจ้าของใครของมันเนาะ
ครับ อันนี้สามกุกใช่ไหมตัวนี้
สามกุกสามกุก
นี่สามกุกครับผม
สามกุก
นกข้างบนก็ที่คัดมาขึ้นมาแบบคล้ายๆแบบ มันจะเป็นนกกันเนาะตาเนาะ ขึ้นมาไว้อันนี้แหละเสียงไหนนี่
ไหน
นี่
อันนั้นนะ มันก็เสียงกลางๆนี่แหละ
กลางๆใช่ไหมครับส่วนใหญ่มีแต่เสียงกลางไปใหญ่ใช่ไหม
ไอ้นี่เสียงเพราะ
เสียง
ไอ้นี่ที
นะครับ
นี่มีตัวเนี้ย
นะ เล่นจัดเตะ
โก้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 โอ้ยยังไม่ทันขึ้นท้ายเอาแล้วเนี่ย
อ๋อเจ้านี้ใช่ไหม
ต่อดูนี่แปลกนก เอาหน้านกที่ไหนไม่เคยมี
อันนี้นกป่าใช่ไหม
นกป่าดิ
ตั้งแต่
ตัวนี้บอกโอ้โห
ตั้งแต่ลุงเล่นนกมาเพิ่งจะเห็นตัวนี้ที่จัด
เล่นมาตั้งแต่เล็กจนแก่ป่านนี้
เพิ่งจะเห็นเลยเลอ
ท้ายยังไม่ทันจะจบนะหัวขึ้นแล้ว
เลอ
แม่ นิดไปเจอนกที่ไหนมั่งไอ้หัวไม่ทันจะจบนี่ท้ายขึ้นท้ายขึ้นหัวลงลงท้ายขึ้นโอ้โห
อันนี้นกป่าแท้ๆใช่ไหมครับ
แท้ๆนั่นเนี่ย
ไม่ใช่นกผสมเนาะ
นกผสมนกผสมง่ายๆ
ของเรามีแต่ป่านะถ้าผสมก็ผสมป่าเลยเนาะ ป่าเจอป่าเลย
ยังไม่ได้
เล่นทีจัดเลยติดนี่
ยังไม่ให้ใครเขาน้ำเลยเนี่ยแม่ เอาหน้าตัวเนี้ยฟังเพลิน
เลย
ฟังเพลินโอ้มันขึ้น
สลับปีก
ขึ้นหัวยันท้ายขึ้นท้ายยันหัวขึ้นหัวยันท้าย
เลย โอ้ตื่นครับ
โก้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 
เลย
โก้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 เนี่ยมันทีแรกสองสามคำมันจะไปสองก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวตอนนี้มันจะเหลือ นั่นเดียวแล้ว มันจะเหลือคำเดียวแล้วโก้โก้โก้แล้ว
โอ้ยตามสูตรครับโอ้สลับปีกนี่สวยนก สวยครับเนาะ
ตัวนี้เห็นมาซื้อพวกมาเขาใส่กำไรมาหน้า
ใส่ปอกขามาเตี๋ย
ก็ใส่ปอกขามาเขาขายให้ ก็เลยไม่รู้ว่าเสียงยังไงก็เลยคัดขึ้นมาก่อนเถอะว่า
อ๋อ อันนี้เขาแบ่งมาให้ตาดิตัวนี้
แบ่งมาก็แบ่งมาให้
อ๋อ
เขาแบ่งมาดิเขาใส่กำไรไว้ไหนแม่
ใส่กำไรขาไว้เนาะปอกขาไว้
เขาแบ่งมาให้ไง เราก็เห็นขามเคิมมันดีด้วยไง
ครับ
ขามเคิมดีด้วยก็หมึกอ่ะ ปึ๊กเลยแล้ว
ครับ
เนี่ยมันจะเล่นดีไง คัดมาเนี่ย
คัดขึ้นมานี่ตัวนี้สวยตัวนี้ก็สวย
ได้
เนาะ
นี่จะเอาได้เลย
เสียงไหนนี่
ฮะ
เสียงไหนครับเนี่ย
ปลุกเดียวเสียงกระตาม
เลย เสียงใหญ่มีกี่ตัวนะอยู่ข้างบนนี่
มันก็ไม่มีนะมีเนี่ยเสียงเล็กเสียงกลางๆตรงนั้นเสียงกลางหมด
ครับแต่สามกุกใช่ไหมตัวนี้
สามกุกเลย
สามกุกเสียงเล็กดิ
สามกุกเสียงเล็กใช่ใช่
ที่ว่าเราคุยกันไว้ตอนนั้นใช่ไหม
ที่คุยกันไว้นั่นนะ
ที่อยู่ข้างล่างเอาขึ้นมาข้างบน
หามันไม่เจอดิ
เนอะกว่าจะเจอ
นี่เสียงเล็กว่าจะ ทำนกต่อไว้ชักขึ้นมาเนี่ย
อ๋อ ครับผม
นี่สามกุกเต็มเลย
ครับ
ไม่มีมาแกมาเฟืองมาอะไรนะ
อืม
มีเลย
เลย
นี่เลย
ครับ
มันขันอย่างนั้นเลยแต่มันไม่โตเสียงไม่โต
ครับ
เพราะว่าทำนกต่อมันจะนกจะไม่กลัว
ได้ออกต่อไหมช่วงนี้
ไม่ได้ต่อไหนเลยฝนตกจัง
ฝนก็ตกแล้วในกรุงเทพก็โควิดโอ้ยไปไหนก็ไม่ได้ นี่ยังไม่ได้ไปไหนเลยนี่ไม่มีคลิปมีเครือบเลย
ไม่ได้
จะเดือนอยู่แล้วครับ นั่งเล่นอยู่บ้านขายผ้าเล่นไปเป็นวัน
เขาล็อกดาวน์ไว้ก่อนไงมาให้อยู่กับบ้านก่อนไง
ครับ
เนี่ยจากวันที่1เนี่ยแหละ
ตัวนั้นที่แม่นกแม่มา
แม่แล้วตัวผู้แล้ว ดูเฟิร์นไว้ลูกใหญ่ๆดิเว้ย เอา เอา
เพิ่นมาเพิ่นเอาไว้แต่ตัวเพิ่นบ่ทันอยากขายซุ่มเพิ่นคาดไว้เพิ่นบ่มีนกตัวแม่จ้ะ ครับเพิ่นบ่มีนกตัวเพิ่นมาเพิ่นเอาไว้แต่เห็นนกตัว
เดี๋ยว
ครับครับ
แม่ลีลาจัง
ครับ ตัวนี้ลูกผสมเลยลุง
ลูกใหญ่
ลูกก็ใหญ่
อาจารย์ยานรู้ ลูกใหญ่สามตัวเนี่ย
ไอ้ใหญ่มันเสียงใหญ่ไม่ใช่สิตา
ดูนี่อีกงั้น
เอาลงมาให้หมดเลย
นี่
มันจะได้เอาที่คูกันสนั่นป่านะจะได้คลิปสวยๆหน่อย นกคูใส่กันถึงพำพำอ่ะ เงียบไหม ให้มันคูกันทับซะไปเลย คูไหม
นกถึงปีหรือยังครับนี่อายุ
ยัง8 เดือน เอาดูก่อน
มาดูก่อน
เดี๋ยวกูดูกันเอา
ตัวไหนจะคู นี่
ตัวนี้คู่กันใช่ไหมครับตัวนี้
น้องตัวนี้
พี่กับน้อง
ตัวนี้พี่
ตัวไหนพี่
นี่ตัวที่คูนี่ใช่ไหม
ตัวนี้เป็นพี่เพื่อน
ใช่แล้วตัวน้องเข้าที่สอง
โอ้เสียง
พอเดียวไม่เดียวกันหมดเนี่ย
แต่สีมันแต่ละคนละสีเนาะเป็นคนละโทนเลย คูอ่างพวก
ที่ก็เห็นไม่เห็นแล้ว
ครับ
ลูกใหญ่อะเนาะ
ใช่ครับใหญ่
ที่มาดีดมือให้ครูในกรง
ใช่ครับ
ขาเด็กวัยรุ่นแม่มาขอแบ่งกันแล้วเอาไป 1,200
เออ
แล้วอีกคนก็อยากได้ตัวเมียไป
ติดอ่าง
มีอ่าง
เฮ้ยเบาๆเฮ้ย
โหดขนาดเลยโอ้โห
ไม่ได้ลูกผสมมันอย่างนี้นะ
ครับ มันจะลงตีอย่างเดียว
นี่ ไอเนี่ยอย่างคารม
นี่ครับผม
มันกว้างนะ
ได้หลายตัวเลยวันนี้นก
ปากมันหักน้องกว้างเลย
ได้ 5-6 ตัวเลยวันนี้
เตรียมรถไปเลย
ลุงทั้งแจกทั้งแถม
แจกทั้งแถมไม่เป็นไรแล้วถูกใจกัน
ถูกใจกัน คนรักสัตว์ปีกเนาะลุงเนาะ
เดี๋ยวผมเอาตัวเมียมาให้
จ้าจ้าจ้าตัวเมียมาก็ได้แล้วพม่ามาสักครู่เด้อ
คนรักสัตว์ปีก
พม่าเดี๋ยวเอาตัวมาให้เลี้ยงเลย
คุย คุยเรื่องไก่อีก ทั้งไก่ทั้งนก
นี่ไม่มีพม่าเนี่ย
แล้วลุงจะติดใจพม่าผม
เอา
นี่ครับผม
ได้
ผมเนี่ยตีก๋อยอย่างเดียวไอ้ก๋อยเต้าเทานี่ก็สู้พม่าผมไม่ได้นะ
แต่ก็ชอบมันบี้ยี่หมายวะ
ฮะ
ชอบมันบี้ดิ ก็ได้
ไอ้ก๋อยตัวเนี้ยยืนพม่าผมไม่ได้นะ
เนี่ยตัวนั้นเนี่ยอย่าลืมของนั่นนะ ของอาจารย์เขานั่นนะที่ใส่เรื่องเหลืองไม่ใช่ไหม
ผม
นี่ของที่นี่ตัวนี้แดงๆอยู่นี่
ผมจะเอาสองตัวนี้อันนี้คือนกใหม่สองตัวไอ้ตัวนี้สามกุก
นั่นแหละอาจารย์ครับ อาจารย์วิชาญก็ไป
นั่นน่ะอาจารย์วิชาญผูกนั่นไว้อยู่
เหลืองๆนะ
แกชอบนกโทนนี้
โทนสีนี้
เอาต้องเอาผ้านั่นคุมไหม
มีไหมอ่ะลุง
ป่าไหวไปตะไคร่คุมไหมอ่ะ
ตะข่ายคุมกรงไว้ไม่ให้กรงปิว
ใช่ใช่ถูกต้อง ไม่มีผ้าแล้วสิ
เอาแค่นี้แหละคุมแค่นี้แหละ
คุมเอาตะไคร่คุมไว้แล้วกัน
กึบ
ค่อยๆทำ
ครับผม นี่
อ้าว
คลิปนี้ก็ลาคุณตาแค่นี้นะครับผมครับผมสวัสดีครับตา
ดีสวัสดีสวัสดี
เจอกันใหม่ครับ
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
โอกาสหน้าเจอกันใหม่
หานกดีๆไว้นะ
ดีดิ
เดี๋ยวมาเล่นครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่นะครับผม คลิป ที่มาเอานกบ้านคุณลุงสมจิตนะครับผมก็ฝาก กดไลค์กดแชร์ ขอคนละหนึ่ง subscribe เด้อครับสำหรับอาจารย์ทุกท่าน ก็ขอขอบคุณอาจารย์ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามนะครับผม ก็ฝากไว้ซ้ำนี่แหละครับผมสวัสดีครับ